3 สิ่งที่คุณจะได้หลังจากดูคลิปนี้ก็คือ 1. รู้จักว่า Habit Tracker คืออะไร 2. ประโยชน์ของการทำ Habit Tracker 3. ไอเดียการทำ Habit Tracker ที่น่ารักแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับซีรีส์ Take Note with me ค่ะ ใน EP นี้เดียจะมาชวนทุกคนทำตัว Habit Tracker กัน Habit Tracker ก็คือการจดบันทึกติดตามนิสัยของตัวเองค่ะ ส่วนใหญ่มักจะใช้สำหรับคนที่รู้สึกต้องการเปลี่ยนแปลงนิสัยบางอย่างของตัวเองเนาะ มักจะทำเป็นแบบรายเดือนกัน เพราะมันจะทำให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้นค่ะ ว่านิสัยส่วนที่เราอยากจะแก้มันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน สมมุติอย่างใครที่เป็นคนกินน้ำน้อย ก็อาจจะตั้งเป้าหมายให้กินน้ำได้ 2 ลิตรต่อวัน หรือจะเป็นการเข้านอนก่อน4 ทุ่ม การอ่านหนังสือ หรือแม้แต่การออกกำลังกายก็ได้ค่ะ ตอนนี้เรามาทำตัว Habit Tracker กันดีกว่าค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ Habit Tracker เลยนะคะ ก็คือจำนวนวันเนาะ จริงๆแล้วคนที่ทำแบบรายสัปดาห์ก็มีค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก็แนะนำให้ทำเป็นแบบรายเดือนจะดีกว่าเนาะ หลายๆ คนเคยได้ยินเรื่องทฤษฎี 21 วันของดร.แม็กซ์เวลล์กันไหมคะ ที่ใจความหลักของมันก็คือการที่เราอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างอะค่ะให้ติดตัวจนเป็นนิสัยได้อะเขาเชื่อว่าเราควรจะทำพฤติกรรมนั้นต่อเนื่องกันเป็นเวลาอย่างน้อย 21 วัน มีใครเคยทดลองทำตามทฤษฎีนี้ไหมคะ ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันมาได้นะ เดี๋ยวมี list หัวข้อที่จะทำไว้แล้วทั้งหมด 9 อย่าง ตั้งใจจะเรียงปฏิทินออกมาเป็น 3 แถว แถวละ 3 อันแบบนี้ค่ะ ตรงหัวข้อที่เดียจะใส่กำกับไว้บนปฏิทินแต่ละอันนะคะ เดียอยากได้แถบอันเล็กๆนี้เนาะ แต่ว่าถ้าครอบรูปไปทั้งอย่างนี้ค่ะ มันก็จะติดพื้นหลังมาด้วย เพราะงั้นเดี๋ยวเราย้ายไปแก้รูปนิดหน่อยใน Procreate กันค่ะ ก็คือให้เรากดเลือกที่ปุ่ม selection tool ตัวนี้เนาะ สังเกตที่แถบด้านล่างที่ขึ้นมา ให้กดเลือกเป็นแบบ automatic ค่ะ แล้วก็กดที่พื้นหลัง ใช้ยางลบลบออก แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกของ layer background ออก เท่านี้ก็เซฟเป็นไฟล์ PNG แล้วก็เอาไปใช้ใน note ของเราต่อได้เลยค่ะ รอบที่แล้วเดียทำโทนสีพาสเทลไปแล้วเนาะ เพราะงั้นเดียจะขอเปลี่ยน mood เป็นสีสดใสบ้างค่ะ อย่างพวกแม่สี พวกน้ำเงินเหลืองแดง เพราะเวลาเราเห็นนะคะ จะได้รู้สึกกระตือรือร้นขึ้นมาจากอิทธิพลของสีพวกนี้เนาะ จะได้ดึงดูดให้เราไม่ลืมทำตัว Habit Tracker นี้กันค่ะ ซึ่งก็เหมือนเดิมเลย เดียจะใช้สินค้าจากเว็บ Butter ของเราทั้งหมดเลยนะคะ คุณสามารถเข้าไปกดดูบ่อยๆได้เลยนะ เพราะว่าทางเว็บไซต์ของเราอะค่ะจะมีการอัปเดตสินค้าเข้ามาเติมเรื่อยๆทุกๆเดือน ถ้าใครไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่หรือว่าอยากอัปเดตก่อนใครเนี่ย หลังจากจบคลิปนี้ก็เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นประโยชน์ของการทำ Habit Tracker นะคะ เท่าที่เดียได้ลองทำตัว Habit Tracker มาสักพักนะคะ ก็เจอข้อดีของมันหลายอย่างเลย ทั้งเป็นการช่วยเตือนความจำ คือเมื่อก่อนนะคะ เดียจะเป็นคนที่เขียน to do list ที่ต้องทำในแต่ละวันเนาะ แล้วมันอาจจะต้องเขียนทุกวัน แต่พอได้มาทำตัว Habit Tracker เนี้ยค่ะ ก็รู้สึกเลยว่าชีวิตสะดวกขึ้นมาก เพราะเราอะค่ะเขียนหัวข้อแค่ครั้งเดียว แต่มันใช้ได้ทั้งเดือนเลยแล้วก็ยังช่วยให้เดียมีกำลังใจที่จะทำมันต่อไปด้วยค่ะ เพราะเหมือนมันนะคะคอยย้ำให้เรารู้ตัวว่าแบบเราเองก็ใช้ได้นะ ทำติดต่อกันมาได้ตั้งหลายวัน อย่างเมื่อวานนะคะ เดียกินน้ำครบ 2 ลิตรได้ก็จะมีความรู้สึกว่า เนี่ยเมื่อวานเรายังทำได้เลย เพราะงั้นนะวันนี้เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน แถมข้อดีอีกข้อที่พ่วงมาด้วยอะค่ะ ก็คือพอกินน้ำเยอะๆติดต่อกันมาสักพักแล้วก็รู้สึกเลยค่ะว่าผิวดีขึ้น แต่ยังไงก็หวังว่า Habit Tracker ตัวเนี้ยจะมีส่วนช่วยคอยเตือนให้ทุกคนไม่ลืมดูแลสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจกันเนาะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด-19 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ